ใส่รองเท้ามาเลยรองเท้ามาเลยลูก
ก่อนไหมนี่ให้เข้าเลยใช่ไหมคะ
ไหล ล็อกล้อเดี๋ยวไหล
มันอยู่ที่คนบังคับหลังแล้ว
ท่าปลาได้มีโอกาสได้ดูแลทุกท่านนะคะท่านยกมือเลยค่ะเหลืออะไรนะขอให้แจ้งให้เราได้ทราบนะคะกระหายน้ำยังไม่ได้ดื่มน้ำยกมือขึ้นเลยเดี๋ยวเรานำน้ำให้ดื่มนะคะหรือยังไม่ได้ดื่มกาแฟเลยอยากจะดื่มกาแฟบอกลงทะเบียนด้านในให้แล้วก็เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการนะคะขอให้ถูกต้องนะคะทางกองสวัสดิการอาจจะต้องทำงานหนักนิดนึงนะคะประสานงานกับฝ่ายทะเบียนนะคะฝ่ายทะเบียนจะต้องเข้ามา โดยที่ยังไม่ได้ดื่มน้ำดื่มท่าเลยนะคะ หลังจาก9 นาฬิกาขออนุญาตคืนพื้นที่นะคะเพราะเราจะเตรียมไว้ให้กับแขกผู้มีเกียรติได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะนำพาเจ้าหน้าที่นำพาเราแต่พอประมาณเวลาสัก9:30 นอะไรอย่างเงี้ยผู้บ้านอาจจะไปสะกิดพักอยู่สักครู่หนึ่งนะคะเรามาเตรียมพิธีการซักซ้อมกันก่อนนะคะเพราะวันนี้เรามีขั้นตอน ตอนนี้นะคะท่านใดที่กระหายน้ำสามารถจัดดำเนินการได้เนาะแต่หลังจากที่นะคะหลังซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวสากลท่านจะมาร่วมเป็นพิธีกรในช่วงการรับมอบนะคะรับมอบถุงยังชีพรับมอบ ค่ะก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเรานะคะก็ ให้ดูแลความเรียบร้อยนะคะตรงนี้เราอาจจะทำได้ยากนะคะแต่วันนี้พี่น้องประชาชนของเราเข้ามาให้เราดูแลถึงในพื้นที่นะคะ วันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากนักข่าวนะคะหลาย
ดร.มนัสโนนุช
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่
ท่านประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
24 เมษายน พศ 2567 ณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลา
ท่านพันตรีศรีสิริชัย
การนำโดยนายสมพร
ทรัพย์ศิริกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย
ณฐานายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลานายสมบูรณ์ตปัญญา
ในพระบรมราชูปถัมภ์
นายดำรงรัตนอินทร์
นายกสมาคมคนพิการ
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลา
ทางการเคลื่อนไหวสากล
นายสมศักดิ์
ท่าน
เจดีแปงเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลา
นางอรชุนเหลืองวิเศษการ ประธานกรรมการ
พร้อมเจ้าหน้าที่อบต.
ประสานงานส่วนภูมิภาคภาค 8
ท่าปลาและสมาชิกอบต.ท่าปลาทั้ง 11 หมู่บ้าน
นายสิริมาศสมาชิกสภาองค์การมหาส่วนตำบล องค์การมหาส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เขต2 อำเภอท่าปลาปฏิบัติการราชการแทนท่านนายอำเภอนะครับ กับผมนายสมพร นาถานายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลา ขอต้อนรับ ท่านประธานพร้อมคณะผู้ติดตามท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดีกับผมขออนุญาตกล่าวรายงานข้อมูลพื้นฐาน เมื่อประมาณ100 ปีเศษโดยรวมแขวงศรีสะเกษกับแขวงท่าปลาเข้าด้วยกันเป็นเขตน่านต่อมาเมื่อในปีพ.ศ. 2466 จึงแยกมาขึ้นกับจังหวัดอุตรดิตถ์
นะคะที่มาแนะนำพื้นที่แล้วก็สภาพพื้นฐานโดยทั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลาเนาะซึ่งก็ขออนุญาตนำเรียนให้แขกผู้เกียรตินะคะที่ไม่ใช่ชาวอุตรดิตถ์ชาวอุตรดิตถ์เองย่อมรู้เนาะว่าของดีของเรามีอะไรใช่ไม่ใช่ ผลไม้ขึ้นชื่อของเราคืออะไรคะ เงียบ <laughs> ทุเรียนใช่ไหมคะมีทุเรียนมีลองกองมีสับปะรดใช่ไหมคะขออนุญาตนำเรียนให้กับแขกผู้มีเกียรตินะคะได้ทราบนะคะได้ทานนะคะสับปะรดห้วยมุ่นขึ้นชื่อนะคะและนะคะก็ยังมีลองกองใช่ไหมคะลางสาดหรือลองกองทั้งลองกองและลางจอยเองก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องชาวสวนเท่าไหร่แต่ว่าถัดจากหน้าทุเรียนไปนะคะก็จะเข้าสู่นะคะเวลาก็มาถึงแล้วนะคะอันดับอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญ ร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนโนชประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธี นะคะแล้วก็
ท่าน ร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ดิฉันนางสาวจิรภาถาคำปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอท่าปลา เป็นผู้แทนกล่าวรายงานโครงการ มอบแชร์จำนวน 15 คัน รถ300ล้อโยกจำนวน 15 คัน และมอบถุงยางชีพพระราชทานจำนวน 30 ครอบครัว สมาคมคนพิการ ทางการเคลื่อนไหวสากลล้อโยกและถุงยางชีพให้กับ ครอบครัวจำนวน 3 ครอบครัว สมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวสากลร่วมกับ ประธาน ประสานงานภาค 9 และปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบล ท่าปลาให้ความสำคัญกับการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างมาก โดยเน้นการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนเพื่อให้ เราเตรียมไว้ให้กับคนพิการ
นางจิรภาถาคำปลัดอำเภอท่าปลา เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ
ถึงบริเวณนั้นได้เลยนะคะ
ปฏิบัติราชการแทนในอำเภอท่าปลา
เราเล็งเห็นความสำคัญและก็
ตลอดจนส่วนราชการและส่วนที่เกี่ยวข้องคอยให้การต้อนรับ
ให้บริการทั่วถึง ประชาชนทั่วไปนะคะ
ร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุช
การ
ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย
อำเภอนะคะขอขอบคุณ
พระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วย พันตรีสิริทรัพย์สิริ นายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวสากล กรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์ประเทศไทย ประธานกรรมการประสานงานส่วนภูมิภาค 8 นางอรชุนเหลืองวิเศษการ พร้อมคณะที่ได้เดินทางมาร่วมมอบรถวีแชร์และรถสามล้อโยก 30 คัน พร้อมมอบถุงยังชีพอีก 30 ครอบครัว ทั้งนี้นายอเนกธรรมใจ ที่ปรึกษาสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย และสื่อมวลชนจังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้ร่วมประสานงานของทางสมาคมคนพิการการเคลื่อนไหวสากลนายปรีชาพิมสารสมาชิกอบจ.อุตรดิตถ์เขต 2 อำเภอท่าปลา ทั้งนี้นายจักรพันธ์สุวรรณภักดี นายอำเภอท่าปลามอบหมายให้นางสาวจิรภาถาคำปลัดอำเภอท่าปลากล่าวรายงานสมาคมคนพิการการเคลื่อนไหวสากล ร่วมกับประธานประสานงานภาค 8 ของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลา ในงานนี้ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลาได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสร้างสมรรถภาพหรือความสามารถของคนพิการให้มีสภาพที่ดีขึ้น หรือดำรงสมรรถภาพหรือความสามารถที่มีอยู่เดิมไว้ โดยอาศัยกระบวนการทางการแพทย์ การศาสนา การศึกษาสังคม การอาชีพ หรือกระบวนการอื่นใด เพื่อให้คนพิการได้รับมีโอกาสทำงาน หรือดำรงชีวิต ในสังคมอย่างเต็มศักยภาพมีการฟื้นฟู สมรรถภาพคนพิการจัดสวัสดิการการส่งเสริม และพิทักษ์สิทธิการสนับสนุนให้คนพิการ 3 รถดำรงชีวิตอิสระมีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ และความเสมอภาพกับบุคคลทั่วไป มีส่วนร่วมทางสังคมอย่างเต็มที่ และประสิทธิภาพภายใต้สภาพแวดล้อมที่คนพิการสามารถเข้าถึงและใช้ ประโยชน์ได้โดยมีหน่วยงานของรัฐองค์การบริหารส่วนตำบลคนพิการแต่ละประเภท เป็นผู้ดูแลคนพิการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลา จึงได้รับการสนับสนุนรถวีแชร์และสามล้อโยก จากสมาคมคนพิการทางการการเคลื่อนไหวสากล ซึ่งในวันนี้มีคนพิการเข้ารับมอบรถวีแชร์ 15 ราย และรถสามล้อโยก 15 ราย พร้อมรับถุงยังชีพ 30 ครอบครัวจากสมาคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมกันนี้สมาคมแม่บ้านดีเด่นแห่งประเทศไทย ได้มอบไข่ไก่จำนวน 30 แผงให้แก่คนพิการทุกคนด้วยครับ
พระมหากษัตริย์และ ดังนั้นนะครับ
เรียนท่านประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร้อยตำรวจโทมนัส โนนุช ประธานกรรมการประสานงานส่วนภูมิภาคภาค 8 นางอรชุน เหลืองวิเศษการ ที่ปรึกษาสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวสากลนะครับนายธนวัฒน์ทวีจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นายธวัชชัยจิตเจริญจากกรมศุลกากรกระทรวงการคลัง กรรมการช่วยเหลือสังคมนางจิรภาทรัพย์สิริ สำหรับ แขกของจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับ นางสาวบุษยมาศ หานกายนายกองค์การตำบลหาดล้าขอเชิญหน่อยครับพวกเราปรบมือให้หน่อยนะฮะ นายสิงหนาถทองเตี่ยมผอ.ศูนย์บริการ คนไหนครับสจ.ปีชาพิมสาร อีกครั้งหนึ่งนะครับนางสาวจิรภาถาคำ ปลัดชำนาญการเรียกป.อาวุโส และจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับขอเรียนเชิญ ร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุชโชว์อีกครั้งหนึ่งครับประธานสภาสังคมสงเคราะห์นะครับพวกเราปรบมือให้ท่านด้วยครับ ความเป็นมาของโครงการนี้เมื่อกี้ท่านประธานสภาได้พูดครับ ในหลวงรัชกาลที่ 10พระองค์ไปประสบนิกรของท่านโดยผ่านสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งพระองค์ท่านจะดูแลประสบนิกรทั่วประเทศ แต่